สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย WeTV ก็ได้ออนแอร์ซีรีส์เรื่องใหม่ หัวใจรักเพลิงสงคราม ให้แฟนๆซีรีส์จีนได้รับชมกันแล้ว โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้พระเอกหนุ่มเกาหมิงเฉินจากซีรีส์ขณะหนึ่งชั่วนิดนิรันดร์มาจับคู่กับนางเอกเฮ่อชวนจินจากซีรีส์เงาแค้นวังหลัง แฟนๆซีรีส์จีนที่สนใจก็เข้าไปรับชมกันได้แล้ว วันนี้บนช่อง WeTV ซีรีส์หัวใจรักเพลิงสงคราม หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Wild Fire ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ในชื่อเย่หัว ซีรีส์ก็จะเป็นแนวโรแมนติกดราม่านำแสดงโดยนางเอกเฮ่อซวนหลินมารับบทเป็นเซินมู่หลิง นางเอกงิ้วในคณะหลูอี้ที่ถูกใส่ร้าย ส่วนพระเอกเกาหมิงเฉินก็จะมารับบทเป็นกวนสิงข่าย ลูกชายคนโตของตระกูลกวนที่ร่ำรวยและก็มีอิทธิพล ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณฟางซื่อ ซึ่งตัวคุณฟางซื่อเขาก็จะมีผลงานทั้งในส่วนของภาพยนตร์และก็ซีรีส์ เช่น ภาพยนตร์เรื่องจิ้งจอกแห่งฝูซางในปี สองพันยี่สิบ ซีรีส์เรื่องเจ้าสาวข้าเป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม และล่าสุดก็คือซีรีส์แค้นรักปักใจในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้น ซีรีส์หัวใจรักเพลิงสงครามก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ตอนจบ แล้วก็อัปโหลดให้ดูกันแล้วจำนวน เก้า ตอน เป็นแบบ วี ไอ พี แปด ตอน และก็จ่าย Express ในตอนที่ เก้า ส่วนท่านที่สนใจก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้แล้ววันนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์หัวใจรักเพลิงสงคราม ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวของเซินมู่หลิง รับบทโดยเฮ่อซวนหลิน นางเอกในคณะงิ้วหลู่อี้ที่ต้องประสบเคราะห์ร้าย คณะงิ้วนั้นถูกไฟไหม้ หลินอี้เจ้าของคณะงิ้วและก็เป็นอาจารย์ของเธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เซินมู่หลิงก็ถูกเพื่อนร่วมคณะเหลียงม่านใส่ร้ายว่าเธอเป็นคนวางเพลิง และก็ฆ่าหลินวี่ จนเซินมู่หลิงถูกจับกุมและก็ถูกทรมานในคุกเพื่อให้รับสารภาพ แต่ว่าเคราะห์ดีที่กวนสิงข่าย ลูกชายคนโตของสกุลกวน ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นชายหนุ่มเสเพ ได้ใช้เงินสินบนให้กับตำรวจ และช่วยเซินมู่หลิงออกมาได้ เมื่อออกมาจากคุกเซินมู่หลิงก็กลับพบว่าเหลียงม่านคนที่ใส่ร้ายเธอได้แต่งงานเข้าไปเป็นอนุภรรยาของกวนฮั่นหยาง ผู้นำตระกูลกวน และเมื่อเธอกลับมาที่คณะงิ้ว ก็ถูกบรรดาศิษย์น้องขับไล่และขว้างปาของใส่ ระหว่างนั้นเองกวนสิงข่ายก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เขาก็ได้ใช้อำนาจของสกุลควรแต่งตั้งเซินมู่หลิงเป็นหัวหน้าคณะงิ้วหลูอี้คนใหม่ และความช่วยเหลือเหล่านี้น่าจะไม่ใช่ของฟรีแต่มีราคาที่ต้องจ่าย แล้วกวนสิงข่ายผู้นี้ต้องการอะไรกันแน่ ในวันต่อมากวนสิงข่ายก็พาเซินมู่หลิงเข้าไปที่บ้านสกุลกวน ซึ่งฮูหินใหญ่แล้วก็ลุงของเขาก็ได้เตือนว่าอย่าเอาแต่เล่นสนุกแบบนี้ เพราะตัวเขานั้นเป็นลูกชายที่จะต้องเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไป เซินมู่หลิงไม่คิดว่าที่นี่เธอจะได้พบกับเหลียงม่านที่ตอนนี้เป็นอนุอยู่ในบ้านหลังนี้ นางจึงเข้าไปพูดคุยและเกิดการโต้เถียงกันขึ้น เหลียงม่านก็ได้สั่งให้คนรับใช้มาจับตัวเซินมู่หลิง แต่ว่าครั้งนี้ก็ยังคงเป็นกวนสิงข่าย ที่ออกมาช่วยเหลือเธออีกครั้ง กวนสิงข่ายได้ค้นตัวของเซินมู่หลิงและได้พบจี้หยกครึ่งท่อนที่หลินวี่อาจารย์ของเธอมอบไว้ให้ เซินมู่หลิงก็พยายามจะแย่งคืนมา แต่ในตอนนั้นเองกวนสิงข่ายกลับแสดงจี้หยกอีกครึ่งท่อนออกมา และมันก็ประกบกันได้อย่างพอดี กวนสิงข่ายได้บอกความลับที่น่าตกใจ ก็คือสาเหตุที่เขามีจี้หยกอีกครึ่งหนึ่ง นั่นเพราะว่าแม่ของเขาก็คือหลินวี่นั่นเองเป็นคนมอบให้ ในตอนนี้เรื่องราวกลับกลายเป็นว่าการที่กวนสิงข่ายยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเซินมู่หลิงนั้นไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนเสเพที่มาติดนางเอกงิ้ว แต่เขาสงสัยว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการวางเพลิงคณะงิ้วหลูวี่และเป็นคนฆ่าแม่ของเขา แน่นอนว่าเป้าหมายของเขาและเซินมู่หลิงก็คือเรื่องเดียวกัน ทั้งสองก็เลยร่วมมือกันสืบหาความจริงเรื่องนี้ออกมา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ไปติดตามกันต่อได้ในซีรีส์หัวใจรักเพลิงสงครามออนแอร์แล้ววันนี้บน WeTV โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์หัวใจรักเพลิงสงครามหรือ Wild Fire พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมและชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ